มึง นี่ อืม
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์นะ
สวัสดีครับพี่น้อง เปิดไมค์มาเลย เอาเปิดเยอะ วันนี้นะครับได้ปลาคอใหญ่นะครับนะ ได้ปลาคอใหญ่ เขาสิมา ต้มปลานะครับวันนี้ได้ ไปตลาดได้ปลาคอใหญ่มาที่แรกว่าสิหนึ่งครับเขาจะว่าเขาเจ้าฟักแบบนี้มาให้ เนี่ย ก็เลยได้แบบเอาเปลี่ยนเป็นต้มที่แรกว่าสิหนึ่งครับ เพิ่นเนื้อเมื่อเพิ่นฟักแบบนี้มาเราก็เลยต้มอ่ามื้อนี้ครับเมนูต้มผักอิหยังเรียบร้อยครับ โอเคครับ อ่า ซอยเลย ครับแล้วมีเห็ดนะครับ ซอยเห็ดกันเนาะ อืม มาแล้วครับกินข้าวเช้าออกกะมาครับกะเช้ามา ออกกะดึกมา หัวใหญ่แบบนี้เลย เป็นผักชีนะครับผักชีกับโคตร ต้มสมุนไพรไปเลย มาได้ครับคา เรียบร้อยครับวัตถุดิบของมื้อนี้ อ๋อ นี่เนื้อปลา มึง นี่ อืม เบิ่งนี่ เบิ่งตักให้เบิ่งกันชัดเลยครับ อันนี้ไข่ปลาเขา มาแล้วครับกินข้าวนำกันมานี่แซ่บๆเลยเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือหน้าตา ต้ม ปลาข้อใหญ่เฮานะ
ไม่ยอมเดียวเอาเลยสั่งเลย
ต้มปลาข้อใหญ่เฮานะครับ นี่ อันนี้ไข่ อืม อืม ไม่ได้กินต้มปลาคอโดนแล้วเป็นปีแล้ว นี่คือในรอบประมาณห้าปี ใจมันนะครับ อืม อืม ได้เลย
โอเคขอ กินด้วยนะ
อืม จัดหัวมันก่อนเลย น้อง
มันใช้ส้มตำไปหน่อย
น้อง แบนเริ่มแล้ว ต้องต้องฟาวท้ายฟาวกินครับ ขออนุญาตเด้อ ปลามีกลางครับ มีกลางนะ เบิ่งแก้มมันเลย อู้ อืม มะเขือเทศครับ สุดยอดเลย น้อง แบน บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบัดยาม บ่ถ่ายคลิปก็บ่เป็นหยังเด้ มันตั้งกล้องขึ้นเอาโลด อืม อืม จับตั้งกล้องขึ้นแน่นี่เอาโลดย่างบ่เซา กวนโลด
ไปแล้ว
อืม ไผเลี้ยงลูกเองสิเข้าใจครับ มีกูอย่าง อืม
เว้ยครับ
ครับ
มาครับ
ครับผม
ขอนั่งเว้นด้วยเชื่อ
อืม
ขอนั่งเลย ขอนั่งเลยขยับให้หนูหน่อย ขยับขยับ
พอแล้ว
ฮะ
นั่งไม่ได้
อ้าว
น้องไปเอาเก้าอี้น้องมานั่ง
โอเคครับ
โอ้ย สั่งคนนี้
คนเยอะ
น้องกินปลาไหมวันนี้ กินปลาไหม
ไม่มีกว่าอ่ะไม่หกไม่เชื่อ
หืม
ไม่เผ็ดงั้นไม่ได้กิน
น้องกินโชว์ขนมโชว์หน่อย
ฮะ
กินขนมโชว์อ่ะ
ชอบ อร่อยกัน อร่อยเลย
อืม โอ้โหหอมดีเลยครับ อือ อืม อืม ทำไม
ไปแล้ว ปิ้ว เอาไปอยู่ข้างนี้ ขนมขนมขนม ขนมขนมขนม
ขาอ่อนครับ
ขนมขนม ขนมขนม
ขาอ่อน อืม ครับ อืม
อยู่ที่ชินะ ถึงเป็นอยากเอาทิ้งทิ้งนลงขนม พริกกันเท อยู่ที่ อ่านนะ ขนมตกไม่นา
ไปอัน
อ่ะ
อืม น้อง
ต้องป้อน
ไม่ต้องป้อนพ่อหรอกพ่อกินเองได้
เกี่ยว หนูหนูหนูยังไม่กินอ่ะหนูยังอะไรในเผ็ดน่ะ
อืม ครับ
ดูเหรอ มาดู
ครับผม
มาดูแพง มาดูแพงที่
ใช่แล้ว
แพงมันคือขี้ยิง
จำแก้วอะไรครับ ปลามันมีกลางเนาะ
มาเขาไหม
วัน เบอร์อัน น้องเนี่ย มึง บนติดเตะกล่องมึง เอาเบิ้งมันจะซุ่นกล่องให้ได้ มันใส่มึง ใส่อ้วน
จะจับน้องแหละ
สิวนหากล่องซุ่นกล่องให้ได้ พี่น้อง เนื้อล้วนๆครับ โอ้ บ่ได้กินปลาโดนกลางหลายแล้วบ่กล้ายำแห้ง
พ่อหนูอยากเล่นฉับน้ำแล้วอ่ะ พ่อหนูอยากเล่นฉับน้ำอ่ะ
ครับผม
เอามาดู อยากเล่นฉับน้ำอ่ะ
ได้เลย
เย้ เห็นไหม
ไม่เห็นเลย เห็ดครับ
บอกแล้วสุกแล้วนะ ทำไมเอาใส่พริกลงไปแล้วถึงมันเผ็ดไง มาแข็งแรงจริงนะ ยะ
ข้าวอ่อน
แม่ว่ามา
บอ่อนแก
มันขึ้นแทน
น้อง
น่าเล่นฉับน้ำมา
เล่นก็เล่นสิพ่อกินข้าวอยู่นี่
ฮะเล่นฉับน้ำไง
พ่อกินแป๊บนึง
ฮะ เนี่ย เนี่ยฉับ ไม่ให้เอา
สิวนให้ได้
ปวดพัง ไอ้บอกแม่ให้สนเก่ง ชู ทักชีชู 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 วิ่ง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  อ๋
อแบบอ่าน
ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 ต่อ
น้อง
ปุ๊บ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 
พ่อกินอยู่เนี่ย
ปุ๊บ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  แล้วอะไรปุ๊บ ปุ๊บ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  เอามามาดูเต้นได้ไหมมา น้อย ว่า มาดูเต้นไหมมาหรอ
พ่อเห็นแล้ว
เฮ้ย ไม่คนเดียวเลยได้ อันคือฉับอันใหญ่นะ อันใหญ่มากเลยเนี่ย น้องเขาไม่ใช่คือฉับอันใหญ่
สมอยากอีดีครับ ยอดเลย
บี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  บีบีบี บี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 
ผู้ใดกลับ บ้านสงกรานต์เนี่ย <laughs> กลับบ้านสงกรานต์หน้านี้ครับ หน้าแรงหน้านี้คือ ต้มปลา ต้มปลาข่อใหญ่ขาดบ่ได้ครับ
โอเคครับเอล ปุ้ง เอาของคันนะ
โอ้ย ไม่อั้น น้อง
แอบแอบ แต่แอบเป็นยังไงตาไอ้กิน อยู่แถวกับแรงสิ เยอะ ปุ้ง ตัวตรงนี้ตก มันแต่ก็ร้อนจริงๆอ่ะ หมา
หืม
มันแต่ร้อนนะหนูหนูอยากให้ฉันน้ำนี้เลยไอ้ของไอ้ใหญ่
อืม
หมาหนูอยากไม่ดื้อแล้วเขาว่าหมา เอาหมาฮะ
หืม
หนูอยากไม่ดื้อแล้ว หนูอยากเล่นแล้วอ่ะ
กลางหลายแห่งพี่น้อง
นี่ดาวนี่ดาว นี่ผู้บอลที่ผู้บอล นี่ผู้สีแดงที่ผู้สีแดง นี่ผู้บอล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  นี่แดงที่นี่สีแดงนี่สีแดง นี่ร้อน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 ชบุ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 
อยากให้เห็นภาพชัดๆด้วยวะ
พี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 
ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ
สี่ห้าหก
ไม่ต้องเว้า
ใช่
ให้ลูกเว้าพอละ
ใช่ใช่เราใช่ใช่ ใช่ใช่เดียว
ไม่อันเว้าคนเดียวพอแล้วครับในเบิดมือ
เดียวเดียวเดียว เดียว
มื้อนั้นเว้าออกตั้งแต่ออกเฮียนจนถึงฮอดบ่ายโมง
เดียวเดียว เดียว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 
น้องฝากช่องหน่อย
ฮะ
ฝากช่องหน่อยยังไง
บอกช่องไง
กดติดตามอะไรฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์ขอไว้กดไลค์ให้
ขอบคุณครับด้วย
กดติดตามถามว่ากดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย
หืม ยังไม่ไปลูก
ฮะ กดไลค์กดแชร์สามารถการ์ตูนท่านกันได้กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์กดแชร์มันเลย คือยังก่อวันท่าฉับน้ำครับบ๊ายบาย ให้หนูหนูกดแล้วอ่ะ
ตัวนี้เกือบสองโลนะครับครับแม่น้องพูดไปเลย
หนูพูดไปแล้ว ฉันนะฉันนะฉันนะ โว้โว้โว้ แต่ไม่ยิงหนูเขานะไม่ยังไม่ยิงเขาน้องคนผมนะ
กินปลามันก็แซ่บนะเสียอย่างเดียวมันกลางหลายครับ
แกผมผม นี่ชาวน้าของน้องนี่ชาวน้าของน้องนี่ชาวน้องพ่อนี่ชาวน้าหนึ่งนี่นี่ชาวน้าหนูชาวน้าเราเราบอก บอกแล้วทำไมยุคชาวน้าของเราไปอันหัวไปจีเอาน้องน้อง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวให้จับให้ จับน้าได้ไหม
ไปอันยูซีเอาบอยู่แล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
จับน้าได้ไหม
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้า บอยู่เอาบอยู่แล้วคือเบิ่งมาเป็นทีบอยู่แล้ว
ป๋า
สิเอาอย่างเดียว
ขอจับน้าได้ไหม
ได้เอาฝากก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์นะ